สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับวิชาศิลปะนะคะ คุณครูจะสอนเรื่องการออกแบบสร้างสรรค์นะคะ มาดูความหมายก่อนนะคะ การออกแบบสร้างสรรค์ก็คือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่หรือการปรับปรุง ดัดแปลงสิ่งเก่าให้มีรูปแบบแปลกใหม่ยิ่งขึ้น โดยใช้กระบวนการทางศิลปะในการวางแผนก่อนลงมือปฏิบัติ เลือกวัสดุโครงสร้างและวิธีการที่เหมาะสม ตลอดจนคำนึงถึงความงามและประโยชน์การใช้สอยในชีวิตประจำวันนะคะ มาดูวัสดุที่ใช้ในงานประดิษฐ์นะคะ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทดังนี้นะคะ มาดูประเภทแรกนะคะ เป็นวัสดุธรรมชาติ เช่น ผักตบชวา ศรนารายณ์ กล้วย ไผ่ มะพร้าว ฟางข้าว หญ้าแฝก หญ้าสามเหลี่ยม เปลือกข้าวโพด เปลือกหอย เป็นต้นนะคะ มาดูข้อที่ 2 ก็จะเป็นวัสดุสังเคราะห์ เช่น กระดาษ ผ้า พลาสติก โลหะ ยาง ปูนปลาสเตอร์ เป็นวัสดุที่เกิดจากการสังเคราะห์สารเคมี หรือนำวัสดุธรรมชาติมาดัดแปลงด้วยกรรมวิธีต่างๆนะคะ ข้อที่3เนี่ยจะเป็นเศษวัสดุเหลือใช้ อาจเป็นวัสดุธรรมชาติหรือวัสดุสังเคราะห์ที่เหลือจากการใช้งานแล้ว เช่น เศษกระดาษ ลังกระดาษ เศษไม้ ไหมพรม ด้าย เศษผ้า เศษโฟม ขวดพลาสติก เป็นต้นนะคะ เศษวัสดุหรือวัสดุเหลือใช้เนี่ยสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ได้มากมายเลยนะคะ เช่นที่ใส่ปากกาจากแกนกระดาษชำระ ตะกร้าสานจากสมุดโทรศัพท์ ที่รองแก้วจากเศษผ้า กระเป๋าจากถุงผงซักฟอกเป็นต้นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูงานประดิษฐ์วัสดุเหลือใช้ซึ่งเป็นประเภทที่ 3 นะคะ ครูนำตัวอย่างนะคะมาให้นักเรียนดูนะคะ ที่ใส่เครื่องเขียนจากแกนกระดาษนะคะ แล้วก็ที่ใส่ของใช้จากกางเกงยีนตัวเก่านะคะ กระปุกออมสินนะคะ ช้างน้อย แยกเหรียญนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะดูมากกว่านี้นักเรียนก็เข้าไปที่ในเว็บไซต์ google.com นะคะ วันนี้คุณครูก็มีนะคะคลิปวิดีโอนะคะเป็นตัวอย่างนะคะของ DIY จากกระดาษลังบายคุณแนนนะคะ จะมาแสดงวิธีประดิษฐ์เศษวัสดุเหลือใช้นะคะ ให้นักเรียนได้ ลองชมดูนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำถังขยะ DIY นะคะ ก่อนอื่นเราไปดูก่อนนะคะว่าวัสดุอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ประกอบไปด้วย 1. กระดาษสีสันต่างๆ และกระดาษห่อของขวัญนะคะ 2. กระดาษกาว 3. กาวสองหน้า 4. เทปลวดลายต่างๆ 5. คัตเตอร์ 6. ไม้บรรทัด 7. กระดาษลัง 8. ไม้เสียบลูกชิ้น 9. ลิควิด 10. ดินสอ 11. กรรไกร 12. ปืนกาว และ 13 แท่งกาวร้อนค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เรามาประกอบตัวที่เป็นถังขยะกันก่อนนะคะ ค่ะต่อไปเราจะมาติดกระดาษสีให้กับผนังด้านนอกของถังขยะนะคะ ค่ะและต่อมานะคะเรามาติดกระดาษด้านในของ ถังขยะกันนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือการที่เราติดกระดาษสีเสร็จแล้วทั้ง ด้านนอกและด้านในนะคะ ต่อไปเราจะมา ติดฐานของถังขยะกันนะคะ แล้วก็เอากระดาษสีมาติดให้เป็นเหมือนแบบนี้ค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็มาประกอบให้มันเป็นกล่องนะคะ โดยใช้กาวร้อนค่ะ ค่ะและต่อมานะคะเราจะทำเป็นฝาถังขยะค่ะ ตกแต่งด้วยกระดาษสีต่างๆนะคะ จะทำเป็นพื้นเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ ทำลวดลายด้วย ตกแต่งด้วยกระดาษห่อของขวัญค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่เป็นตัวนี้นะคะโดยใช้ปืนกาวค่ะ แล้วเราก็จะใส่ตัวนี้เป็นฝานะคะ ก็สามารถเปิดได้ เราจะใส่ฝาก็ต้องมีตัวนี้นะคะ เป็นตัวยึดนี่นะคะ เราจะหักตรงแบบนี้ เพื่อที่จะใส่ตัวนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นการตกแต่งข้างกล่องนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ตกแต่งกาวเพิ่มนะคะ แค่แดนเสร็จแล้วค่ะ
กิจกรรมที่ต้องปฏิบัตินะคะในวันนี้ก็คือครูมีใบงานให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนออกแบบงานประดิษฐ์วัสดุเหลือใช้มา1แบบนะคะ แล้วก็เขียนขั้นตอนการทำงานแล้วก็วาดภาพลงในสมุดนะคะ นักเรียนออกแบบงานประดิษฐ์ชื่ออะไรบอกมาด้วยนะคะ วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ขั้นตอนการประดิษฐ์ บอกมาเป็นข้อเลยนะคะ แล้วเมื่อจบแล้วนักเรียนก็วาดภาพงานประดิษฐ์ของนักเรียนลงในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้ก็จบเรื่องการออกแบบงานประดิษฐ์เหลือใช้นะคะ ในวันนี้นะคะ พบกันคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ